กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับช่วงภาพเก่าเล่าเรื่องครับผมวันนี้นะครับอยู่กับดร.สุรัตน์จงดาครูไก่ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับมาอีกแล้ว
วันนี้เห็นว่าครูไก่จะพาเราย้อนอดีตนะไปชมนะฮะพระธาตุแห่งลุ่มน้ำโขงนะครู
ใช่แล้วครับผม
โอ้แล้วก็ได้รับการเสนอชื่อเป็นมรดกโลกกับยูเนสโกนะครับนั่นคือพระธาตุพนม
ใช่แล้วพระธาตุนี่สำคัญมากนะครับผมเป็นปูชนียสถานที่เป็นที่เคารพนับถือทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยแล้วก็พี่น้อง้ชาวไทยทั่วประเทศด้วยนะครับแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะครับ
โอ้โห ฝั่งลาว โอ ครับผม
ครับผม
ครับผม อ่ะเราไปดูภาพณปัจจุบันเลยครับ
ปัจจุบัน
นี่สวยนะจ๊ะ
นี่สวยงามก็คือเป็นที่เคารพสักการะของพี่น้องทั้งฝั่งสปป.ลาวเป็นพระธาตุสำคัญศักดิ์สิทธิ์อันหนึ่งนะครับตำนานการสร้างพระธาตุพนมเนี่ยเรียกว่าอุรังคนิทานหรือตำนานอุรังคธาตุอุรังคธาตุเนี่ยคือแปลว่ากระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้าตามตำนานเชื่อว่าสร้างกันมาตั้งแต่พ.ศ. 8
พศ8ตัวเดียวเนี่ย
<laughs> มีอายุมากกว่า 2,500 ปีอันนี้คือตำนาน
โอ้โห
ในอุรังคนิทานเนี่ยอุรังคนิทานต้องอธิบายอย่างนี้ตำนานอุรังคนิทานหรืออุรังคธาตุเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการอธิบายชุมชนโบราณใน
ครับ
อืม
แถบภาคอีสานและแถบลุ่มแม่น้ำโขงทั้งหมดนะครับเป็นประวัติศาสตร์ก็เชื่อกันว่าหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ยพระมหากัสสปะในอุรังคนิทานนะ
เนาะ
ครับ
พระมหากัสสปะเนี่ยดำเนินมาถึงจะถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าเนี่ยพระธาตุส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ เสด็จมาอยู่ที่มือของพระมหากัสสปะและภายหลังพระมหากัสสปะกับพระสงฆ์500 รูปเนี่ยอัญเชิญพระอุรังคธาตุมาที่ภูกำพร้าตรงนี้แล้วก็มีเจ้าเมือง5เมืองร่วมกันสร้างพระธาตุขึ้นณสถานที่แห่งนี้ในตำนานเนี่ยเชื่อกันว่าเจ้าเมืองทั้ง5ที่สร้างพระธาตุก็คือเจ้าพญานันทเสนพญาจุลมณีพรหมทัตพญาอินทปัตนครพญาคำแดงพญาสุวรรณพิงคาระนี่แหละร่วมกันสร้างพระธาตุขึ้นเป็นครั้งแรกนะที่
อืม
ครับผม
นี้นะครับแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยพระธาตุไม่ได้ใหญ่โตขนาดนี้เขาเรียกว่าอูบมุง
คืออุโมงค์คือ
อูบมุงคือเป็นก่อเป็นเล็กๆแล้วก็คือใช้ดินดิบก่อแล้วก็สุมไฟ
อืม
อ๋อ
ให้ดินสุกแล้วก็อัญเชิญพระธาตุเข้าไปบางคนก็บอกว่าเป็นศิลปะแบบจามข้างในนะข้างในนะ
ครับ
จามก็คืออาณาจักรดั้งเดิมโบราณ
อืม
ก่อนที่จะมีประเทศไทยเนี่ยมันจะมีอาณาจักรจามโคตรบองอะไรอย่างเงี้ย
คล้ายๆอะไรจากล้านนาอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ทีเนี้ยถูกบูรณะมาเรื่อยๆปัจจุบันก็จากเมืองศรีโคตรบอง นะมลุกคนครก็มาเป็นจังหวัดนครพนมก็ถือเอาปฐมเหตุของพระธาตุพนม
ครับ
หรือพระธาตุปนมป๋านมถ้าเป็นภาษาอีสานแต่จริงๆคำว่าพนมเนี่ยก็แปลว่าภูเขาในภาษาของโบราณ
อืม
อ๋อเหรอเอาที่ผมคิดพนมอย่างนี้
ใช่ก็ พนมอย่างนี้ก็เป็นรูปภูเขาไง
อ๋อ
อื มอ๋อลักษณะ
ลักษณะเป็นภูเขาขึ้นไปเอาหมากเอาภูมากองเรียงกันขึ้นไปก็เรียกพนมหมากพนมภู
ครับ
อ๋อ
นั่นแหละพระธาตุพนมก็ดังมีคำขวัญของจังหวัดนครพนมว่าพระธาตุพนมค่าล้ำวัฒนธรรมหลากหลายเรนูผู้ไทยเรือไฟโสภางามตาฝั่งโขง
อื
อันนี้คือภาพในปัจจุบันมีความงดงาม
ม
ครบเลยนะ
นะครับ
ครับผมอ้าว ไปดูพระธาตุพนมในอดีตครับเอาแบบยังไม่ไกลมาก่อนนะ
ยังไม่ไกลยังไม่ไกล
ประมาณ 2521
เป็นการบูรณะ พระธาตุพนมก็คือปี 2521 ถึง 2522 เป็นศิลปะแบบล้านช้างเป็นรูปดอกบัวดอกบัวแวงก็คือดอกบัวที่ทรงสูงอย่างเงี้ยศิลปะแบบล้านช้างขึ้นไปข้างบนก็หุ้มทองคำยอดปลีแล้วก็มีฉัตรทองคำแล้วประดับเพชรมีขนาดฐานกว้าง
ครับ
12.33 เมตรนะครับสูง 53 เมตร 60 เซนหลังจากที่บูรณะแล้วก็มีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเข้าไปบรรจุในพระธาตุพนมนะครับซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10เนี่ยทรงเสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบพระราชพิธีด้วยพระองค์เองในวันที่ 23 มีนาคม 2522 นะครับได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธียกฉัตรยอดพระธาตุพนมนะครับและทรงบรรจุพระอุรังคธาตุครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราจะย้อนดูภาพเหตุการณ์ที่พระธาตุล้ม
อ้าว ครับ
อืม
เคยได้ฟังเพลงไหม เหตุเกิดวันที่ 11 สิงหาเมื่อตอนเวลาดึกสงัดสายฝนกระหน่ำลมพัดสะบัด
อ๋อเคยเห็น
มีเพลงครับพระธาตุพนมเนี่ย
มีเพลงอยู่
คือ
สาเหตุเกิดจากพายุเหรอครับครู
เหตุ คือด้วยความเก่าแก่ของพระธาตุพนมเองที่สร้างมากว่าพันปี
อ๋อ ครับ
แล้วก็การเสื่อมโทรมของอิฐแล้วก็โครงสร้าง คือสมัยก่อนสร้างต่อเติมกันขึ้นต่อเติมกันขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือพระธาตุพนมล้มในวันที่
อ๋อ
11 สิงหา 2518
เพลงก็บอกคนร้องไห้กันเลยนะ
นี่ยังจะร้องไห้เลย
คนร้องไห้กันเลยอะ
<laughs> ก็คือผู้เฒ่าผู้แก่รู้ว่าพระธาตุพนมล้มเนี่ยนั่งร้องไห้น้ำตาไหลกันหมดเลยนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นปูชนียสถานสำคัญของทั้งสองฝั่งอันนี้ล้มเมื่อปี 2018 เห็นไหมว่าฟาดไปทางอาคารตรงนู้นหมดนะครับ
ครับ
ครับย้อนกลับไปก่อนพระธาตุพนมจะล้ม นะครับ
อืม
อันนี้ 2506 ก็คือว่า
ครับ
เดิมอะเตี้ยกว่านี้แต่ว่าด้วยความที่ในสมัยยุคจอมพลป.ได้บูรณะเพิ่มขึ้นไปอีกก็คือประมาณปี 2483 เนี่ยต่อเติมข้างบนขึ้นไปอีกพอต่อเติมข้างบนขึ้นไปอีกเนี่ยปัญหาคือรูระบายอากาศ กับความหนักข้างบนอีกฮะก็เลยทำให้น้ำฝนเนี่ยไหลเข้าไปได้แล้วไม่มีระบายน้ำออกแล้วค่อยซึมเข้าไปอิฐ
ครับ
โอ
ทำให้เปื่อย
้
นะครับเพราะว่าข้างในเป็นอิฐในสมัยก่อนเนี่ยแล้วก็เกิด
ชุ่มน้ำ
ชุ่มน้ำแล้วก็รู้สึกจะมีแผ่นดินไหวด้วยในปี218แล้วทำให้เกิดรอยร้าว
ครับ อืม
มันก็หลายสาเหตุด้วยกันนะครับผมพอพระธาตุพนมล้มเนี่ยทำให้เห็นภายในว่า อุลังคธาตุเนี่ยบรรจุอยู่ในพระอูบนะครับพระอูบทองที่งดงามมากข้างนอกเป็นบุษบกแล้วก็จะมีตั้งแต่เป็นพระอูบหิน
อืม
อืม
สำริด แล้วก็เป็นชั้นๆเป็นไม้จันทร์แล้วก็เป็นพระอูบทองอยู่ในนั้นด้วยที่บรรจุพระธาตุ
อ๋อเขา นี่ดีนะว่ามีหลายชั้นนะเพราะต้อง
ใช่มีหลายชั้นฮะ
ครับ
มีอันเดียวอาจจะแตกได้นะ
ใช่ครับผม
โอ้
ก็เป็นโอกาสให้นักโบราณคดีเนี่ยได้เข้าไปศึกษาโครงสร้างภายในด้วยนะครับ
อืม
อืม
นี่ปี 2449 เก่าลงไปกว่านั้นอีก
อืม
โอ้
เห็นไหมว่าจะเตี้ย
อันนี้ก็ยังไม่สูงนะ
ยังไม่สูงเตี้ยแล้วก็ทรงอ้วนหน่อยนึงเดิมเนี่ยสูงแค่ 43 เมตรบูรณะ ครั้งก่อนนั้นประมาณสักเกือบ 200 ปีโดยพระเจ้าราชครูหลวงโพนเสม็ก
ครับ
แต่ว่าพอในสมัยรัฐบาลจอมพลป.บูรณะขึ้นไปสูงอีก 53 เมตร
อ
เพิ่มอีก10 เมตร
ืม
เพิ่มไปอีก 10 เมตร และเพิ่มฉัตรทองคำและเพิ่มพลอยประดับต่างๆนะก็
ครับ
ส่วนยอดหุ้มด้วยสำริดและเหล็กเปียก ย้อนกลับไป
อา
อ้าวอันนี้ปีพุทธศักราช
โอ้โฮ
2449 นะครับ
ครับ
เมื่อครั้งกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จออกมาตรวจราชการในมณฑลต่างๆในอีสาน
อืม
นะครับองค์ที่ประทับนั่งตรงกลางนี่นะครับองค์เล็กๆและใส่หมวกนั่นนะครับ
ครับ อ
อ
กรมพระยาดำรง
ืม
ืม
ราชานุภาพเห็นไหมถ่ายที่พระธาตุพนมองค์เก่า อันนี้ลงสีใหม่นะครับอันนี้ในยุคเดียวกันแต่ว่า ได้ถูกลงสีใหม่ปี 2449 ประชาชนเมืองนครพนมมารับเสด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเห็นไหมฮะคนจะนั่งรอเฝ้ารับเสด็จนี่มียักษ์อยู่ด้วยตัวนี้
การนั่งของบรรยากาศคนเก่าๆก็ยังไม่มีพับเพียบยังไม่มีขัดสมาธินะ
นั่งยองๆใช่พี่ไปดู
นั่งยองเอา
อืม
พระสมัยก่อนก็นั่งอย่างนี้นะนั่งยองๆแล้วไหว้นะพม่ายังนั่งอยู่นะ
อืม
เหรอ
นั่งยองๆอย่างนี้แหละ
เออเนี่ยเห็นภาพคือเขา
พระจะนั่งยองๆอย่างนี้นะว่าใช่พระจะนั่งยองๆอย่างนี้นะฮะนั่งเขาเรียกว่านั่งกระโยง
ก็นั่งอยู่อย่างนี้เนี่ย นะ เออ นั่งกระโยง
ใช่นั่งกระโยงนั่งยองๆอย่างนี้ฮะ
อืม ครับผม
ครับ
แล้วก็มีรูปปั้นอยู่ข้างหน้า
มียักษ์ใจดีรับแขกเสมือนเทวดาตรงเนี้ยเป็นประตูเข้าถ้าเป็นภาษาอีสานเรียกว่าประตูโขงแปลว่าประตูใหญ่ยักษ์แบบพื้นบ้านหน้าตาใจดียิ้มแย้มนะ
อืม
อืมยักษ์ใจดีฮะ
อืม
<laughs> ยักษ์ใจดี
ครับทางเข้าทางเข้านะ
ทางเข้าทางเข้าอ้าวนี่ปี 2449 ที่เห็นเนี่ยคือชาวบ้าน
ทำอะไรมา
ในภาคอีสาน
ฮะ
ตรงนั้นก็คือปราสาทผึ้งแห่ปราสาทผึ้งมาเป็นพุทธบูชาขี้ผึ้งเนี่ยมันไม่มีซื้ออย่างนี้นะต้องไปหาในป่าไปตีผึ้งอ่ะตีรังผึ้ง
อืม
อืม
พอเอาน้ำหวานเสร็จก็เหลือรังผึ้งนั่นแหละก็มาทำขี้ผึ้งเก็บสะสมไปเยอะๆถึงวันหนึ่งก็เอาขี้ผึ้งเนี่ยมาทำเป็นดอกไม้ประดับกับต้นกล้วย
อืม
แล้วไปถวายวัด
อือฮึ
เอาไปถวายวัดแล้วพระก็จะเอาไปหล่อเป็นเทียนเพื่อ
ไปทำเทียนโอ
อ๋อ้
ใช้ก็เรียกว่าได้บุญกุศลมาก
เหมือนกับเป็นเครื่องบูชา
เครื่องบูชาก็มีประเพณีแห่ปราสาทผึ้งสมัย
อืม สมัยนั้นใช่ไหมครับ
รัชกาลที่ 5นี่เห็นมีกลองอยู่นี่ด้วยเนี่ย
อื
นะกลองสำหรับตีแห่
อืม เออ
นะคงมีขบวนมีมหรสพนะ
มานะครับ ใช่ครับผม
ขบวนแห่อ่ะย้อนกลับไปอีกนะ
เก่ากว่านั้นอีก
ครับผม สักปีไหนฮะครูไก่
2439 สมัยก่อนสิฮะมีต้นตาลต้นอะไรขึ้นเนี่ยนี่จะเป็นทรงเตี้ยอันนี้ก็บูรณะในสมัยพระราชครูหลวงวัดโพนเสม็ดบูรณะก่อนที่จะสมัยจอมพลป.ก็เกือบก่อน200 ปีนะครับพระธาตุพนมองค์ใหม่ในปัจจุบันถูกสร้างขึ้นมาใหม่แต่ยังยึดรูปแบบทรงเดิมแตกต่างกันไปโดยลวดลายแล้วก็ส่วนสูงขึ้นไปเห็นไหมฮะ
อืม
ครับ
ถ้าเป็นพระธาตุทรงอย่างเงี้ยในอีสานนี่ก็ยังเหลือพระธาตุเรนูนครที่ยังไม่ได้ทรงสูงเป็นปีขึ้นไปอย่างนี้
อืม
ครับผม
นะครับผม อันนี้ก็ภาพที่เก่าแก่ที่สุดที่หามาได้เรื่องพระธาตุพนมนะครับ
โอ้โหนี่คล้ายๆกับนิทานปรัมปรา
ครับผม มีเรื่องเล่า
ตั้งแต่ พ.ศ. 8
พ.ศ. 8
โอ้โห ครับผมและนี่คือเรื่องราวนะครับภาพเก่าเล่าเรื่องพระธาตุพนม
ครับผม
นะนี่ได้ความรู้จากครูไก่นะครับ วันนี้เราขอขอบคุณนะครับดร.สุรัตน์จงดาครูไก่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับ
และสำหรับวันนี้คุณพระช่วยก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์ ตะวันโด่ง 10 โมงตรง ทางช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ